สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกทุกท่านวันนี้เดี๋ยวเรามาทำ ตะกร้อสอยมะม่วงดีกว่าอ่าตอนนี้เริ่มจะมีลมพายุกันมาแล้วเดี๋ยวมะม่วงจะร่วงกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปทำตะกร้อ สอยมะม่วงกันดีกว่าไปไปดูกันเลย อ้าวนั่น ส่วนตัวส่วนนั้นตะกร้อสอยมะม่วงนั่นแม่บ้านเขาไปซื้อตะกร้อมาเลยทำมาเลย ซื้อสำเร็จรูปมาเลยอ่าโน่นเต็มที่เลยนะ สองลูกอ่านะได้เต็มที่เลยนะสองลูกอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำ แบบที่มันสอยแล้วว่าได้คราวเดียวหลายๆลูกเลยอ่านี่ ส่วนนี้นี่ส่วนของเก่าที่ลุงทำไว้อะนะ ไอ้ ลุงก็เอาถุงนี่แหละถุงหิ้วถุง ใส่กับข้าวนั่นแหละ อ่าเนี่ยอย่างนี้เต็มที่ก็ประมาณหกลูกเจ็ดลูกเออมันก็ยัง ไม่ ไม่ได้เยอะในคราวเดียว นี่ เดี๋ยวเราก็ลุงจะทำเพิ่มเลยนะตอนนี้ลุงรื้อออกมาแล้ว เอาเราก็เจาะตูดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้มันไหลลงมาเลย อ่านั่นเตรียมอุปกรณ์กันมาแล้วนี่ นั่นเลยถุงพลาสติกอ่าลุงก็เก็บมาจากที่อู่ลุงทำงานนั่นแหละ นี่เลยถุงมันยาวมากเลยนะใหญ่ ใหญ่ยาวมากเลยเดี๋ยวลุงก็จะตัดให้มันเป็นซองไหลลงไปเลย เวลาสอยมันจะได้ไหลลงมาเลย อ่าเราจะใช้ยาวเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ว่าเรา จะทำให้มันยาวขึ้น กี่เมตรอันนั้นน่ะมันเพราะว่ามันเหลือเฟือเลยอ้าวนี่แล้วยังมีส่วนนี้ อันนี้เขาจะมีการกระแทกด้วยนะ อ่าลุงก็จะเอาเพิ่มส่วนนี้เข้ามาด้วยเวลามะม่วงใกล้ๆจะถึงพื้นเนี่ย เราจะได้มีซองกันกระแทกไว้รับน้ำหนักเพื่อไม่ให้มะม่วงมันช้ำมาก เอาไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยอ่าเดี๋ยวขออธิบายอีกสักนิดนึง เอาตัวนี้เอา เดี๋ยวลุงก็จะตัดเลย ตัดเลย เอานะคัตเตอร์กรรไกรหรืออะไรก็ได้ ตัดส่วนนี้เลย ตัด พอให้ใหญ่กว่ามะม่วงหรือจะเล็กสักหน่อยเพื่อให้มันรีดลงไป นะให้มันไหลไปเพื่อไม่ให้มันลงเร็วเกินก็ได้เราก็จะทำให้มันเล็กหน่อยคือ ไม่ให้มันกว้างมาก แต่ส่วนปากน่าจะให้ใหญ่เท่า ประมาณถุง นั่นแหละกระเป๋าที่ว่าจะต่อที่ผ้านั่นแหละอ่าเนี่ย ผมก็จะเตรียมนี่มาเลย อันนี้อันนี้ไว้รัดกับตะกร้อ อันเดิมนู่นน่ะเอาแล้วก็เทปใส เทปใสนี่ก็คือจะมาแปะกับ ให้มันเป็นรูปกลวยนั่นแหละอ่าเทปใสปิดกับถุงพลาสติกอ่ะเดี๋ยวลุงไปดำเนินการกันเลย อ้าวนาน ตะกร้อสอยมะม่วงอ่ะนี่ สายยาวเลยนะ ยาวหลายเมตรอยู่ อ่าเดี๋ยวจะประกอบเข้ากับไม้แล้วไปลองสอยกัน งาน เสร็จเรียบร้อยแล้วไม้สอยมะม่วง อ่ะไม้ตะกร้อตะกร้อสอยมะม่วง แบบงูเหลือมว่างั้นเลยยาวเลยนะ หรือ ท่อพญานาคเหมือนที่เขาสูบน้ำกันเลยนั่นน่ะ อย่างนั้นเลย อ้าวแต่เดี๋ยวนี้ตอนเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นพลาสติกใสเราก็จะมองเห็น ลูกมะม่วงด้วย อ่าถ้าเป็นเป็นทึบๆแบบท่อที่เขาสูบน้ำน่ะ มันจะไม่เห็นลูก ปลาไหลอ่ะ เห็นไหม ไม่เข้าตะกร้อ เนี่ย
นี่ทางนี้ดิ
เนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละ
งาน ดี ไอ วาย ตะกร้อสอยมะม่วง ของลุงก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าทดลองใช้งานแล้วว่า โอเคเลย นั่น แต่ว่าช่วงนี้มะม่วงมันน้อยหน่อย ส่วนต้นอื่นก็ ยังไม่ค่อยแก่อาจจะมีต้นนี้แหละ ต้นอื่นยังไม่แก่ก็เลยยังไม่ได้สอยก็ทดสอบแล้ว ใช้งานแล้วผ่าน อ่ะ ใครจะ ไป ทำต่อยอด หรือจะทำให้ดีกว่านี้ ก็นำ คลิปของลุงเขียวเนี่ยมาเป็นตัวอย่างแล้วก็ ต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น อ่ะ ต้องขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวอ่ะ อาจจะเห็นว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกๆคนสวัสดี